ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของ Lightroom Classic อย่างง่าย ถ้าไม่เคยใช้งาน Lightroom Classic มาก่อน เมื่อเริ่มแอปพลิเคชัน คุณจะต้องสร้างแคตตาล็อกเพื่อเอาไว้เก็บสาระสำคัญของงานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแฟ้มหรืออัลบั้มภาพ ทั้งหมดนี้อยู่ในแคตตาล็อก ซึ่งแคตตาล็อกจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อมีการสร้างข้อมูลการทำงานมากขึ้นในอนาคต โดยที่เมื่อสร้างขึ้นมาแล้ว คุณจะเข้าสู่หน้าจอการทำงาน เราเรียกสั้นๆว่า Interface หลักการทำงานของ Lightroom Classic มี สาม ใจความหลักได้แก่การจัดเก็บ การจัดการ และการเผยแพร่ การจัดเก็บเกี่ยวข้องกับระบบข้อมูล เกี่ยวข้องกับการเก็บไฟล์ภาพต้นฉบับไว้ที่ไหน จัดเรียงอย่างไร การจัดการเกี่ยวข้องกับการตกแต่งรูป การใช้แม่แบบสีแต่งรูปต่างๆ และสุดท้ายการเผยแพร่ ส่วนนี้ก็มีความสำคัญ เพราะมันจะผิดเพี้ยนไปมากหากเรากำหนดค่าไม่ถูกต้อง เห็นได้ว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในวงจำกัดของ สาม เรื่องนี้ มันจะง่ายถ้าเราเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างให้เป็นระบบ
สำหรับผู้ที่ต้องการเรียนตอนนี้อย่างละเอียดนะครับ สามารถติดต่อเพื่อเรียนกับเราได้ทางข้อความเพจ Facebook DozzDIY พร้อมของแถมมากมายเลยครับ